ตอนนี้ลูกชายปิดเทอมแล้วครับ ก็เลยพาเข้ามาเที่ยวโรงแรมนี้ครับ ชื่อว่าโรงแรม Grande Centerpoint Pattaya Space นะครับ โรงแรมนี้ธีมเขาจะเป็นแบบแนวอวกาศนะครับแต่แต่งเป็นอวกาศหมดเลยครับ อันนี้ทางเดินไปสวนน้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คนต่างชาติเยอะมากเลยครับ ผมก็เป็นคนไทยไม่กี่คนนะครับที่อยู่ในโรงแรมนี้นะครับ ก็มีโปรเจคเตอร์นะครับฉายภาพอวกาศนะครับ ก็เด็กน่าชอบมากเลยครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเป็นอวกาศหมดเลยครับ เดินตรงเข้ามาหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำครับ สวนน้ำก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ก็เล็กๆนะครับ แต่ว่ามีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นทะเลเทียมนะครับ มีของเล่นให้เล่นเยอะมากเลยครับ ผมว่าถ้าพาเด็กๆมานะครับ ต้องชอบแน่ๆเลยครับ ก็จ่ายเงินครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เล่นเครื่องเล่นได้หมดเลยครับ โดยเขาจะมีห้องนะครับสำหรับเล่นเกมนะครับสำหรับออกกำลังกายนะครับ ห้องอาหารห้องซาวน่านะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ก็เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูห้องกันนะครับ ว่าห้องเป็นยังไงนะครับ ตรงทางเดินเนี่ยนะครับเหมือนไปยานอวกาศกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมใหม่นะครับ เข้ามาในห้องนะครับ ก็มีแสงออโรราอยู่ตรงหัวเตียงนะครับ ใครไม่ชอบก็ปิดไฟก่อนนอนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะหลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูระเบียงกันดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ของผมเองเนี่ยนะครับจองชั้นที่ ยี่สิบเก้า ครับโคตรสูงเลยนะครับ ขึ้นลิฟต์ทีหูอื้อเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวตอนเย็นนะครับ ตอนแรกว่าจะไปญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าทัวร์แพงเหลือเกินนะครับ มาเที่ยวพัทยาดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นวิวสวนน้ำจากด้านบนนะครับ ก็ทำงานออนไลน์นะครับ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะครับ